สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่จะมาสอนทำปีกไก่เหล้าแดงนะคะ เราก็เตรียมปีกไก่ให้ดีเลย ตัวปีกไก่เนี่ยดูนะคะ แม่เขาจะบั้งไว้นิดนึงนะ ให้รสชาติเนี่ยมันซึมเข้าเนื้อได้ดีขึ้นนะคะ เราจะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะคลุกเคล้าอะค่ะ ให้ตัวแบบเนื้อไก่มีรสชาติ อันนี้แม่เขาใส่ไปมั่งแล้วนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง ช้อนชานะคะคลุกเคล้าอะค่ะ
สอง
ใช้ซอสมะเขือเทศนะคะ
สามช้อน
สามช้อนโต๊ะ แล้วก็ซอสพริกค่ะ
พริก สาม
สามช้อนโต๊ะผสมอย่างละเท่าๆกันนะคะ ใช้น้ำตาลมะพร้าวสี่ช้อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลทรายหนึ่งช้อนค่ะ อันนี้เราต่อไปนะคะ เป็นเหล้า ใช้เป็นเหล้าจีน ใช้เป็นสาเกอะไรก็ได้นะคะ วันนี้ที่บ้านมีเป็นสาเกนะคะ สำหรับปรุงอาหารนะคะ ใช้สองช้อนโต๊ะ
โทรศัพท์แม่ กิน กินจะเมากันไหมเนี่ย
นี่นะคะ เหล้านะคะ หรือว่าสาเก เหล้าจีนก็ได้ หรือว่าสาเกมิรินญี่ปุ่นอะไรนะคะ ก็มาทำได้หมดค่ะ แล้วแต่
โอ้
จะได้ไหม
หอมด้วย
หอมอร่อยปะ
หอมไอ้เหล้าเก่าแก่อะหอม
เหรอ ดีเลยไง
เรียบร้อย
โอเค นี่ อื้อหือ เป็นไง นี่ฉ่ำๆเยิ้มๆเลยจ้ะ นี่นะคะ ปีกไก่เหล้าแดงของแม่นะคะ อร่อยอร่อยหอมๆเลยจ้า